พระคาถาอิติปิโสหูช้าง เป็นคาถาเก่าแก่โบราณ มีอานุภาพหลากหลายประการ ทั้งด้านโภคทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทองไม่ขาดมือ มีกินมีใช้ไม่ขัดสน และยังมีอานุภาพอื่นๆ หรือปรารถนาสิ่งใดก็สามารถใช้ได้ อยู่ที่อุปเทศหรือเคล็ดในการใช้ ซึ่งหลายพระคณาจารย์ก็มีเคล็ดในการใช้ที่แตกต่างกันไป ถ้าหาทรัพย์มิได้ให้เขียนไว้ก้นถุง ทรัพย์มิขาดเลย เสกด้วยคาถานี้ร้อยแปดคาบ พระคาถานี้มีกินมิรู้สิ้น ประสงค์สิ่งใดได้ดังปรารถนาแล ถ้าถูกจองจำ ภาวนาเก้าคาบหลุดแล ถ้าจะให้เป็นจังงัง เอาลิ้นดุลเพดานว่าสิบเอ็ดคาบ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นครปฐม ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ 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 พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ